สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ข้าน้อยมีเมนู สุดแสนอร่อยของอีสานบ้านเฮามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อมื้อนี้ว่าสิก้อยเนื้อกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเนื้อ เฮสีก็สับไว้เรียบร้อยข้าน้อยก็มาฮอดปึ๊บ ข้าน้อยก็เทเลียดใส่บัดนี้แกะข้าวคั่วออกเอ้ยมันคือแกะยากแต่ว่าข้าวคั่วนี่แหม เนี่ยเอาบักพริกมาปาดบักพริก ใส่ในกระปุกไว้ก่อน กระปุกคือหลายแถวว่ากระปุกในบักพริกนี่ของแซ่บเด้อพี่น้องขาดบ่ได้ น้อยก็เอาผักมาล้างออกดีฆ่าเชื้อออกเนาะครับเนาะหาเที่ยมีสัตว์ตกค้าง อยู่ในผักเฮาก็ล้างออกดีๆ หั่นปลายมันออก บัดนี้ก็มาซอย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 เป็น ตอนบางๆนะครับหน่อยซอยไว้ซอยไว้โอ้ยพี่น้องเอ้ยของแซ่บขาดบ่ได้ครับผักหอมผักชี เก็บเคียงมานี่คันน้อยก็มาคนเลือดกับเนื้อใส่นำกันครับ เตรียมผงชูรสนี่ผงชูรสใส่เข้าไป เกลือใส่เข้าไปหน่อยนึงนี่น้ำปลาใส่เข้าไปอีก เนี่ยพริกป่น2ช้อนเลยพี่น้องเอ้ยเผ็ดข้าวคั่วใส่2ทัพพีเลยบัดนี้คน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 ให้มันเข้ากันบาดนี่ ผู้ใดอยากกินก็มากินนำพ่อเลี้ยงเด้อครับเด้อเอาเลียดบ่พอใส่จักหน่อยก่อนนะใส่เลียดเข้าไปอีกหน่อยนึงให้มันเพิ่มสีสัน เนี่ยคน ดีๆเห็นบ่ครับใส่ผักกั่วเข้าไป หอมห่วยแล้วซิมบัดนี้ ขาดหยังวะ โอ้ยลืมใส่บีบัดใดอ่ะโอ้ยเอาบีมาใส่ก่อนบัดนี้ขมๆจักหน่อยอำลำ นี่ ใส่บีเอ้าใส่พริกเข้าไปอีก มันบ่เผ็ดปานใดต้องกินเผ็ดสะใจนะครับกินลาบกินก้อย เนี่ย คนแซ่บแล้วบัดนี้ ผงชูรสยังน้อยใส่ผงชูรสเพิ่มไปอีก นี่แนวแซ่บใส่หลายๆแฮ่งแต่แซ่บใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ ตักใส่จานไว้ผู้ใดมักกินดิบก็กินดิบนะครับ บัดนี้ จักหน่อยก็สิได้มาคั่ว แบบสุกให้พระธิดาได้กินนะครับเนาะพระธิดาของเราได้กิน ลาบสุกครับ คั่วให้เพิ่น เลือดที่เราใส่บ่เบิด เราก็เอามาใส่คั่วนำเด้อพี่น้องเด้อมันจั่งแซ่บนี่ลาบแบบคั่วนี่แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อถ้าเราแบบคั่วเนื้อแล้วมาลาบบ่แซ่บครับสู้ลาบแล้วก็ไปคั่วนี่มันสิมีกลิ่นหอม รสชาตินี่ สุดยอดเลยครับ ลองเบิ่งเด้อสูตรนี้ผู้ใดบ่เคยกิน นี่จักหน่อยก็ได้คั่วคั่วคั่วจนนั่นล่ะ จนเนื้อมันสุกพู้นล่ะครับ ให้พระธิดาเรากิน เนี่ยคั่วให้มันดี ดีสุกเต็มที่เลยครับ วนขึ้นพลิกพลิกพลิกคนคนอยู่หั่นล่ะ คนจนมันสุกพุ่นน่ะเห็นบ่ อุ้ยหอมบ่พี่น้องหอมบ่มาเอาไปกินเด้อ เนี่ย พอเสร็จแล้วข้าน้อยก็เทลงจานไว้ให้พระธิดา ได้กินเนาะครับเนาะปิดแก๊สเรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งเมนูครับหนึ่งเมนูอีสานบ้านเฮาก้อยสุกก้อยดิบมาคนละจานเลยบัดนี้พี่น้อง นี่ เฮียชีก็แกงหน่อไม้ไว้ตักแกงหน่อไม้อีก ทั้งแกงหน่อไม้ทั้งลาบงัวครับมื้อนี้เมนูสุดยอดเลยอีสานบ้านเฮาโอ้ธิดาก็มาหาข้าวให้พ่อกินเด้บัดนี้ เนี่ยหาข้าวมาปุ๊บซีมก่อนเลยแซ่บบ่ของมักเพิ่นน่ะนี่อร่อยแซ่บอะไรยกกองข้าวกองน้ำมา ยกลาบมาบัดนี้ ขนาดก็จัดเลยล่ะครับก่อนเลย จัดยับถ้วยยับซ้ำเคลียร์พื้นที่ ให้ได้ เนี่ยธิดาน้อยก็ กินแกงหน่อไม้ แซ่บแฮงว่าน่ะเพิ่นกินแกงหน่อไม้เด้ ขน้อยก็ใส่ก้อยเนื้อเลยแหล้วคำแรกแหกมัน นี่คำบักใหญ่ๆเลยจ้วงเข้าไปครับอุ้ยแซ่บหลายคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ